นี่นะครับ เส้นไทยดิ มีป้าเขามีมีระบบเซ็นสวัสดีครับ พี่เขามี
ต้มยำ
เขียนมาจากบ้านนะครับเนี่ย
นั่งไหนครับ
วันนี้มาเช้าด้วยเนี่ย
บอกเขาเนี่ยนั่ง นั่งบนบนนะครับ นี่นะโต๊ะหินอ่อนไหมล่ะ ทำไมไม่มีเครื่องปรุง
ร้านพี่เขาขายนี่ดิ ขายเตี๋ยว เดี๋ยวข้างๆจะเป็นร้านขาย กาแฟ
ขอปกแล้ว
มีอะไรทีเดียว
เออว่าทุกอย่างตรงนี้ เธอเป็นคนไม่ดี ก๋วยเตี๋ยวมะระราชามณีเฮ้ยถึงไปกินน้ำเลยไหม
ไหน
น้ำอัดลมมาแบ่งกันไหมคนละครึ่ง ไม่อยากกินเยอะแต่ก็อยากกินนะ
อย่างวะกูงามแต่ ตรงนี้จะอยู่ ในซอย วิภาหกสิบนะครับหกสิบนี่หก นี่วิภาหกสิบ แยกยี่สิบ ปากซอยทะลุไปจะเป็นวิภาก็เป็นเกษตรอยู่ตรงนู้นนะฮะออกไปปากซอยประมาณกิโลนึง นี่เขาบรรยากาศของ นี่ครับ กลางซอย ท้องฟ้าสวยงามใช่ไหมแจ่มใสท้องฟ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่มานะเนี่ยร้านเป็นอย่างนี้นะ มีหน้าร้าน ขายดีด้วย มากิน ถ้างั้นจะไม่ได้กิน จักรยานก็ คลาสสิกนี่จักรยาน คลาสสิก นี่ก็คลาสสิกเลย สอง ข่าวเบิ้งอยู่เด้อลำไยบอกว่าข่าวเบิ้งอยู่เด้อ
เออเออเนี่ยไหม ได้สามคนเลย โคตรชัดเลยอ่ะ
คำสัญญาที่โรงเบียร์อะไรเนี่ยมันใหม่
เดี๋ยวให้ดูนะครับได้มาละ ดูใกล้ๆ กับหน้า และนี่คือ บะหมี่ไก่ รวมนะครับบะหมี่
ไก่ไก่หรือไก่หรือนกดูดีๆเด้อ
แต่ผมสั่งไม่เผ็ด
ไก่สายัน